สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้ทางบริษัท MCC Engineering 2011 จำกัดนะครับ เรายังอยู่กันที่โรงเรียนนานาชาติยูนิคอร์นที่ สุราษฎร์ธานีนะครับผมตรงนี้ เช้านี้ยังอากาศพอใช้ได้นะครับผมพอมีแดดหน่อยนะครับ ก็จะทำการตีเส้นนะครับ ที่นี่อากาศเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผม ทางเราก็เลย มาสนาม outdoor นะครับ สนามบาสเกตบอลนะครับ มาตีเส้นก่อนนะครับผม กลัวว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆฝนตกอีก นะครับ ตรงนี้ คาดว่าเดี๋ยววันนี้ก็ เช้านี้น่าจะตีเส้นให้เสร็จนะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการ ปาสี นะครับ แต่ถ้าฝนตกหนักๆก็อาจต้องทาสีเพิ่มเติมนะครับ ในจุดที่ปาดไปแล้วเมื่อวานนะครับ สำหรับงานสนามเทนนิสนี่เราก็ ปาสีเนี่ยครับ สี dark blue ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือปาสีสีม่วงนะครับผม ส่วน dark blue นี่ก็ เราจะทาสีทับอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากปาสีเสร็จแล้ว เมื่อวานนะครับผม ทั้งสองสนามนะครับผม ทางบริษัท MCC Engineering 2011 จำกัดนะครับ เรารับสร้างรับปรับปรุงซ่อมแซม แล้วก็ทาสีตีเส้นพื้นสนามกีฬาไม่ว่า indoor หรือ outdoor นะครับ รวมถึงระบบไฟนะครับผมระบบรั้วเหล็ก ระบบรั้วตะข่ายนะครับ ทางเรา รับทำทั้งหมดนะครับ แล้วก็หลังสุดเราก็มี partner ที่ทำโครงสร้างนะครับ โครงหลังคา พวกนี้ได้มาตรฐานนะครับผม ตรงนี้ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาโทรมาคุยมาปรึกษากันได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะทำกับเราหรือไม่ทำกับเราเราก็ยินดีครับ ความรู้มันเป็นสิ่งที่แบ่งปันกันได้นะครับผม เราไม่หวงความรู้นะครับผมตรงนี้ นี่นะครับผม สนใจติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ 080 297 5850 แล้วก็ Line ID ก็ตัว M Man ตัว R ตัว H ฮ่องกงตัว O OK แล้วก็ N Netherlands ครับ ก็คือ MRHON แค่ 5 ตัวนี้นะครับผม Line ID ผมก็จะขึ้นเลย ครับผมหวังว่า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และลูกค้าทั้งหลายนะครับ จะโทรมาคุยกันนะครับผม ต้องขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ